ใครเอาหลินจือไปถวาย เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าเดินป่า วันนี้จะไปหาหลินจือ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าป่านั้นมีหลินจือ ตั้งใจไปหาเนี่ยอาจจะไม่เจอ แต่อันเนี้ยก็ไปเจอโดยบังเอิญนะ ไปเจอโดยบังเอิญพอเห็นต้นแฮมล็อก ก็ลองเดาซิ ลองเดินต่อไปซิเผื่อเจอ แล้วก็เจอเห็ดหลินจือจริงๆ เมื่อเจอแล้วเราก็จำไว้ว่าช่วงไหนของปีหลินจือเขาจะออกมา แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะออกมามากทุกปีนะคะ อย่างที่ไปเก็บปีเนี้ย จะเยอะกว่าปีที่แล้ว แต่เขาก็ออกมาทุกปีค่ะ โอ้ย เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อย นี่หั่นส่วนขอบดอก เนี่ย เออ กลับเป็นคมตรงนี้ เห็นมีดบางคนอย่างเช่นมีดของคนเวียดนาม ที่เขาไปตัดหน่อไม้เป็นมีดขอ อยากได้จังแบบนั้นค่ะ วันไหนที่ไม่ต้องนั่งรถซับเวย์ไปป่า ก็สามารถที่จะพกมีดขอไปได้ เพราะมีดยาวๆเนี่ย อย่างเล่มเนี้ย พกขึ้นรถบัสและรถซับเวย์ไม่ได้นะคะ แม้กระทั่งเดินอยู่ในป่ายังต้องซ่อนมีดเลย เนี่ย ดอกเล็ก ต่อไปอันนี้สิ ที่ตัดออกเมื่อกี้ มีที่เมืองไทยเคยเห็นน้องคนไทยเก็บเห็ด จำไม่ได้ว่าจังหวัดสุรินทร์หรือศรีสะเกษเนี่ย น่าจะเป็นศรีสะเกษมากกว่า เขาไปเจอหลินจือดำ เป็นเห็ดหลินจือดำจริงๆ โชคดีจริงๆ อยากเจอ ยังอยากลอง อยากลองเอาเห็ดที่เก็บมาเนี่ย เอาไปให้ร้านที่เขาขายผลไม้ริมฟุตบาทค่ะ ขายผลไม้ข้างถนนเนี่ย ดูซิว่า เขาจะขายได้ไหม น่าลองนะ หั่นดอกนี้ก่อน พอจะหั่นดอกสวยๆก็เสียดาย นั้นเอาไว้หั่นอีกแบบหนึ่งเป็นเศษเห็ด อ้าว เข้ามาในถุงซะแล้ว แมว เข้าไปเล่นในถุงกระดาษ เฮ้ย มีอยู่ปีหนึ่งลองต้มหลินจือดื่ม ดื่มแล้วอร่อย พอปีถัดมาต้มแล้วมันไม่อร่อย กลิ่นมันยังไงก็ไม่รู้อะ ไม่ใช่พอยกดื่มแล้วหอมชื่นใจ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เนี่ย อุ๊ย กลายเป็นเกิดไฟ